เน่คุณนักสืบ
刑事さん、わしゃ語りを脅かすようなことはしまへんで。
ฉันไม่เคยไปข่มขู่ประชาชนเลยนะ นี่มันคงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่านะ
なんかの間違いとちゃいますか？
喫茶店で小島不動産の社長に会うた時、
ตอนที่นายไปเจอกับประธานโคจิมะที่ร้านกาแฟนะ นายจะบอกว่าไม่ได้ทุบโต๊ะหรือไงนะ
テーブルを叩いたそうやないか。
叩いたうちに入りまへんがな。
แบบนั้นฉันไม่เรียกว่าทุบหรอกนะ
ちょっとこうやって
ฉันก็แค่เคาะมาดังป้องแค่นั้นเอง
ポーンとやっただけですわ。
立派な恐喝罪や。
ฟังดูเหมือนว่านายกำลังขู่ฉันอยู่เลยนะ
はっ、
คิดอย่างนั้นได้ไงนะ
冗談やないで。そないなことでいちいち引っ張られとったらわしら飯食うていきまへんがな。
จะจับเราในข้อหาที่คิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีหลักฐานได้ไงนะ คิดแบบนั้นไว้ก่อนก็ดีนะ
しょうもない大門ちらつかせられれば、
ก่อนที่นายจะเริ่มตั้งชื่อแก๊งลองเพื่อทำให้ประชาชนหวาดกลัวนะ
一般市民はそれだけで怯えるもんや。
しょうもない大門やと。女やと思っておとなしゅうしとったら図に乗りやがって。
แก๊งลองกันเหรอ ที่นี่นะฉันเป็นคนดูแลมันทั้งหมด อย่างเธอมันก็แค่ลูกไก่ในกำมือ
何が任侠や。
เก็บความคิดบ้าๆของแกไปซะ
な、何さらすんや。
นี่ทำบ้าอะไรของเธอวะเนี่ย
ヤクザやったらこそこそしのぎせんと体張って稼がんかい。
ยากูซ่าก็คือยากูซ่าอยู่วันยังค่ำ ยังโง่เง่าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
な。
จับเขาไปซะ
連行や。恐喝、傷害、脱税、
ขู่กรรโชกทำร้ายร่างกาย หลีกเลี่ยงภาษี
署で徹底的にあぶり出したるわ。
เราจะไปพิสูจน์กันที่สถานี
何さらすんじゃこのボケ。
ปล่อยฉันด้วยพวกบ้าดิ
公務執行妨害のおまけ付きや。
และตอนนี้ก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อหา ขัดขืนการจับกุมของเจ้าหน้าที่
近江連合と東城会が杯交わすやと。
กลุ่มพันธมิตรโอมิกับเครือโฮโจจะทำข้อตกลงกันงั้นเหรอ
私たちが掴んだ情報では、
นั่นเป็นข้อมูลที่เราได้มานะ
ほんで天下の警視庁班は府警に何せえ言うんでっか。
แล้วทางหน่วยสืบสวนของโตเกียว จะให้เราจัดการสินะ
桐生の身柄を確保していただきたい。
รบกวนช่วยคอยดูแลคุณคิริวคันซุมะให้หน่อยนะครับ
あ？
もし杯の話がこじれて桐生が殺されでもしたら、泥沼の抗争になるのは間違いありませんから。
ถ้าการเจรจาล้มเหลวแล้วก็ คุณคิริวถูกฆ่าแน่ และเราก็จะไม่สามารถหยุดการนองเลือดได้ นี่นายกำลังจะบอกฉันว่า
つまりわしら警察がヤクザの身辺保護せえっちゅうことでんな。
จะให้ตำรวจไปคุ้มกันยากูซ่าสินะ
ええ、
ใช่แล้วครับ
とにかく時間がありませんのでよろしくお願いします。
ก็ประมาณนั้นแหละตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วฝากด้วยนะครับ
ほんま勝手なことばっかり抜かしやがって。
พวกนั้นมันคิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่วะ
課長、
หัวหน้า มีเรื่องอะไร
誰からですか？
ん？
งั้นเหรอ
ああ、警視庁の四課長からや。
ก็ไอ้แผนกที่สี่ของโตเกียวนะสิ
ヤクザの身辺保護とはどういうことなんですか？
มันหมายความว่ายังไงล่ะที่ให้ไปคุ้มกันยากูซ่าน่ะ
Kiryu 一馬が関西に乗り込んできたんやと。
ดูเหมือนว่าคิริวคันซุมะจะอยู่ที่คันไซนะ
桐生って
คิริวงั้นเหรออย่าบอกนะว่า
あの。
ああ、せや、
ใช่แล้วละ เขานั่นแหละประธานรุ่นที่สี่ของเครือโฮโจนะ
東城会の四代目や。あいつにこっちで死なれでもしたら西と東の大戦争や。
ถ้าเขามาก่อเรื่องในพื้นที่ของเราแล้วก็ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ เพราะแบบนั้นแหละ
せやからわしらに身辺保護をせいっちゅうとんねや。
เขาก็เลยมาขอให้เราเล่นบทบริการเนี่ย
ほんま、アホらしい。
จะบ้าหรือไงนะ
その任務、
ถ้างั้นให้ฉันจัดการเรื่องนี้ได้
私にやらせてください。
あかんあかん。
หรือเปล่านะไม่ได้ไม่ได้ ถ้าฉันอยากได้พี่เลี้ยงเด็กแล้วก็
お前に任せたら身辺保護どころやないわ。
เธอไม่ใช่คนที่ฉันจะโทรเรียกแน่
チャンスやと思いませんか？
นี่เป็นโอกาสครั้งใหญ่ของเราไม่ใช่หรือไงนะ
チャンス？
แล้วไงล่ะ
Kiryu 一の命を守る、
เราได้รับมอบหมายให้ดูแลคิริวคาซุมะ
その名目さえあれば、
และเขาอยู่ในการดูแลของเรา
私が関東で捜査しても問題ないということですよね。
เขาก็จะเป็นชิ้นส่วนในการสืบเรื่องในคันโตได้ใช่ไหมล่ะ
なんじゃい。
ถ้างั้น
お前の狙いは関東に乗り込んで府警四課の力を見せつけて、
เธอจะบุกไปที่คันโต แล้วเธอจะทำยังไงกับโอซาก้าล่ะ
警視庁見返してやるっちゅうてんのか。
พอจัดการแล้วเธอจะไปยืนยิ้มในโตเกียวได้ไงได้
展開によっては
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนได้
総動員体制も取れます。
これはおもろいな。
ก็เข้าผ้าดีนะ
さしずめ
ตำรวจโอซาก้า
府警よん課の関東進出やな。
จะบุกไปที่คันโตตอนสิบเอ็ดโมง
<laughs>
じゃあ私に。
ถ้างั้นฉันทำงานนี้ได้ใช่ไหมได้เฮ้ย
おい、ちょっと待てや。
เดี๋ยวก่อนสิ
お前、東上会にこだわっとるんと違うやろな。
เธอน่ะ จะมีเรื่องค้างคาใจกับเครือโฮโจอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่มีหรอกค่ะ
違います。私は府警よん課の主任として言ってるまでです。
ตอนนี้ฉันเป็นตำรวจแผนกที่สี่ของโอซาก้านะ
ほんまやな。
สาบานได้หรือเปล่านะ
はい。
ค่ะ
わかった。
เข้าใจแล้วละ
ほな、一丁行ってこいや。
งั้นก็ให้เธอจัดการเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ
はい。
昨日の爆発、
ระเบิดนั่นเลย
風間組の事務所は粉々に吹っ飛んだそうだが、柏木組長は無事だそうだ。
ทำให้สำนักงานแก๊งคาสมะเละเลยละ แต่ว่าหัวหน้าคาชิวกิไม่เป็นไรมาก
そうか。
งั้นเหรอ
近江連合の仕業じゃねえだろうな。
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ฝีมือพวกโอมิก็ได้นะ
おそらく
มันอาจจะเป็นฝีมือของโกดาริวจิก็ได้นะ
郷田隆二だ。
え？
ああ。
ใช่แล้วละ
昨日蒼天堀であった。
ฉันเจอเขาที่โซเฮนบุรีนะ
本当か？
จริงเหรอครับ เรากำลังรอคุณอยู่เลยครับ
お待ちしておりました。
行くぞ。
ลุยกันเถอะ
あ、ああ。
ยินดีต้อนรับนะครับ
遠方から
คุณคงจะเดินทางมาไกลน่าดูเลยนะ
ようこそお越しくださいました。
ยินดีต้อนรับนะ
五代目近江連合
ฉันประธานรุ่นที่ห้าของกลุ่มพันธมิตรโอมิโกดาจิน
会長の郷田仁と申します。桐生四代目の噂はかねがねえ。
ฉันได้ยินชื่อเสียงของนายมามากเลยละประธานรุ่นที่สี่คิริว
ご丁寧な挨拶、
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
痛み入ります。東城会四代目、
ประธานรุ่นที่สี่ของเครือโฮโจ คิริวคาซึมะ
KazumaKiryu です。
堅苦しい挨拶は終わりにして、
เรามาเริ่มพิธีการกันเลยดีกว่านะ
近江連合の執行部を紹介しましょう。私の横におるんが
ฉันขอแนะนำคนของฉันนะ คนที่อยู่ข้างๆฉันคือ
総本部長の高島です。
หัวหน้าฝ่ายจัดการของกลุ่มพันธมิตรโอมิ ฮาคาชิมะ
本部長やった寺田の後任となります。
เขามารับช่วงต่อจากเฮราดะนะ
よろしくお願いします。
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
寺田の。
นายกับเทระดะ
ええ、
ใช่ครับเทระดะ
寺田。いや、
ไม่สิ
東城会五代目とは
ประธานรุ่นที่ห้าของเครือโฮโจนะ
兄弟分でした。
เป็นพี่น้องรุ่นสาบานของผมเนี่ย
この度は
สิ่งที่เกิดขึ้นนะเขาช่างโชคร้ายยิ่งนัก
誠に残念でした。
คนต่อไปก็
次に。
ちょっと待った。
เดี๋ยวก่อนสิ
おい、
เฮ้ย นี่คุณนะ
そこのあんた、
จะพูดซ้ำๆแบบนี้อีกกี่รอบกันล่ะ
今なんて言った？
โชคร้ายกันเหรอ
残念だと。何寝ぼけたこと言ってんだ。
เป็นมุกที่ห่วยมากเลยนะ แกนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าเขานะ
お前らがやったんだろうが。
寺田を殺したのは
การตายของเทระดะ เป็นฝีมือของกลุ่มโอมิก็จริงแต่ว่านะ
確かに近江の系列です。ですが本家の命令ではありません。
นั่นนะไม่ใช่ฝีมือของประธานหรอกนะ
ふざけんな。そんな言い逃れが通用するか。
ไร้สาระสิ้นดี นี่คิดจะแก้ตัวได้ไงนะ
ギャーギャー騒ぐなや、兄ちゃん。
หุบปากซะไอ้เจ้าหนู
ああ。
ええか、
แหกตาดูหน่อยสิ
こういう会合には格っちゅうもんがあるんや。
การประชุมครั้งนี้นะ มันมีไว้ให้สำหรับคนที่มีตำแหน่งนะ
兄ちゃんみたいな人間が来るとこちゃうんや。
เด็กอย่างแกนะ ควรปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะ
ええ、
ว่าไงล่ะ
せやろ、
ฉันพูดถูกหรือเปล่านะ
東上の四代目はん。
คุณประธานรุ่นที่สี่คือโฮโจ
やめろ戦国。
พอได้แล้วนะเซนโกคุ
失礼だ。
มันหยาบคายนะ ขอโทษด้วยนะครับ
すみません。こちらが無礼をいたしました。
คนที่เริ่มก่อนคือเราเอง
寺田の一件に関しては
ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเทระดานะ
ほんまに申し訳ない。
ฉันบอกว่าคุณจะยอมรับคำขอโทษจากฉันนะ
上座からですがお詫び申し上げます。
เดี๋ยวก่อนสิ
ちょっと待った。謝る必要なんてあらへん。もともと寺田はうちの人間やったんや。
ไม่เห็นต้องไปขอโทษมาเลยนี่ เดิมทีแล้วเทระดาก็เป็นคนของเราอยู่แล้วนะ
組織裏切った人間、
ไม่เห็นจะจำเป็นเลยดิ ทำไมเราต้องไปใส่ใจจับเจ้าคนทรยศนั่นล่ะ
焼こうが煮ようがこっちの勝手でっしゃろ。
เซนโกคุ
戦国。臭い芝居はやめろ。
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
はあ？
あんたら全員本当に悪いと思ってんのか。
เราควรจะเชื่อใช่ไหมว่าคุณรู้สึกเสียใจจริงๆนะคุณโกดะ
ええ、五田さんよ。あんた一年前、
เมื่อปีที่แล้ว
寺田の背後で政治家の神宮とつるんで
คุณได้บอกให้เทระดะไปผูกมิตรกับจินกู
東上会乗っ取ろうとしたじゃねえか。
เพื่อที่คุณจะได้ครอบครองเครือโฮโจ อย่าปฏิเสธเลยจะดีกว่านะ
知らねえとは言わせねえぞ。
มันก็จริงของนายนะ
確かに。
แต่ว่านั่นนะ
ですが、あれは私や執行部の仕業ではありまへん。
ไม่ใช่สิ่งที่ฉันหรือว่าคนของฉันเป็นคนทำนะ
なんだと？
จริงงั้นเหรอ
今更何言ってんだ。
โยนความผิดให้คนอื่นได้ไงนะ
桐生さん、
คุณคิริว คุณโดจิมะ
堂島さん、合田の口からは申し上げにくい話なので、
มันเป็นเรื่องยากสำหรับประธานโกดะเลย เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเอง
私の方から説明いたします。実は
เหตุการณ์เรื่องจินกูเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
一年前の神宮との件は、直参合流会会長が独断で行ったことなんです。
มันเป็นการกระทำของกลุ่มโกริวเลย
何？
อะไรนะ ริวจิงั้นเหรอ
リュウジが。
龍二をご存知でした。
คุณรู้จักริวจิสิได้
彼は
เขาเป็นลูกชายของประธานเนี่ย
親父の実子です。親の心子知らずとはこのことで、
เขาล้มเหลวในการเรียนรู้การวางตัวจากพ่อของเขา
奴は近江の大門を使って
เขาใช้สัญลักษณ์ของโอมิเป็นเครื่องมือตามที่เขาต้องการ
勝手な行動を次々。寺田襲撃を実行したのも
บางทีคนที่เข้าจู่โจมเทระดะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มโกริวนี่แหละ
合流会によるものかと思います。
では、
ถ้างั้น คนที่สั่งให้ฆ่าเทระดะก็คือริวจิงั้นเหรอ
龍二が寺田殺しを命令したと。
おそらくは。
มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยละ
アホらしい。
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
やっとられん。
ฉันมาทำอะไรที่นี่กันนะ
戦国。
เซนโกคุ
まあ、
ช่างมันเถอะ
あとは勝手にやっとくんなはれ。
จัดการเรื่องนี้กันเองก็แล้วกันนะ
寺田の香典が必要やったら
ถ้าเกิดว่าแกอยากได้เงินไปฝังเทระดะแล้วก็นะ บอกฉันได้นะ
声かけてくださいな。じゅうおくでもにじゅうおくでも用意しますさかい。
ฉันยินดีจะให้แกเลยละสักล้านสองล้านเนี่ย ฉันไปก่อนแล้ว
ほな。
คุณคิริว
桐生さん、これが近江連合の現状です。
นี่แหละคือสถานการณ์ล่าสุดของกลุ่มพันธมิตรโอมินะ หนึ่งร้อยยี่สิบแก๊ง
直参ひゃくにじゅう、構成員さんまんごせん。
มีคนมากกว่าสามหมื่นห้าพัน คน กลุ่มพันธมิตรนะ
巨大になりすぎた組織を統制するのは至難の業です。
ขยายใหญ่เกินไปจนไม่สามารถควบคุมได้
五代目。
ท่านรุ่นที่ห้า
この高島は
ทาคาชิมะเป็นคนที่ฉลาด
若うて器量もある。
เทราดะเองก็เหมือนกันนะ
寺田もそうやった。ですがね、
นั่นหมายความว่า คนรุ่นใหม่อย่างเซนโกคุและริวจิ
今の戦国や龍二のように
ไม่สนใจในสิ่งที่เราพูดหรอกนะ
他の若い連中は言うことを聞かへん。
郷田さん。
คุณโกดะ คุณคิริว
桐生さん、寺田を失うたんは
การสูญเสียเทราดะเป็นเรื่องที่หนักหนาของทั้งฝั่งเคอโฮโจและโอมิ
東条近江関係なく痛いことや。
ฉันว่าตอนนี้
今こそ東と西の力を均衡させることで
มันคงถึงเวลาที่จะปรับสมดุลอำนาจของทั้งสองฝั่ง
争いの種を取り除きたいと
และขจัดเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งออกไป
私は思ってる。
ปรับสมดุลงั้นเหรอ
東と西のですか。
ใช่แล้วละคุณคิริว
そうです、桐生さん。
ฉันเชื่อว่าคุณต้องทำมันได้แน่ๆ
あんたならそれができる。ぜひ東城会を立て直してください。
ฉันอยากเห็นคุณสร้างเครือโฮโจขึ้นมาใหม่นะ และถ้ากลุ่มพันธมิตรโอมิพอจะช่วยคุณได้แล้วก็
そのために近江連合の力が必要なら、私は喜んで力になります。これは。
แล้วก็ยินดีที่จะช่วยนะ นี่มัน
寺田から預かった
จดหมายที่เทราดะเขียนไว้นะครับ
書状です。あいつは
เขาดัดต้องการที่จะเป็นพันธมิตรกับคุณนะประธานโกดะ
郷田会長との杯を願っていました。
เทราดะ
寺田。
東城会としては
และเครือโฮโจเขาต้องการทำตามความปรารถนาของเทราดะ
寺田の願いに従い、
นั่นก็คือ
近江との五分の杯を望んでいます。
การสาบานเป็นพันธมิตรที่เท่าเทียมกัน คุณจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือเปล่านะ
受けていただけますか。
お受けいたします。
ฉันยอมรับข้อเสนอ ขอบคุณมากเลยครับ
そうですか。
ฉันจะส่งเรื่องนี้ไปที่เครือโฮโจ
ではすぐにでも東城会五代目代行の堂島弥生を
ให้กับรักษาการประธาน โดจิมะยาโออิให้เร็วที่สุด
こちらに向かわせます。
いや、そうはいきまへん。
ฉันขอปฏิเสธเรื่องนั้นนะ
今度はこちらから出向く番です。
มันน่าจะเป็นเราต่างหากที่ควรไปหาพวกเขาได้
神室町へ行きましょう。
ฉันจะไปที่คาบุโรโชนะ
はい、
ได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ありがとうございます。
やっぱりあんた本物の堂島の龍やったんや。
ว่าแล้วเชียว นายคือมังกรแห่งโดจิมะจริงๆสินะ คุณคิริว
桐生。
龍二。
ริวจิ
近江と東条が五分の杯や。
เครือโฮโจกับโอมิ มีสถานะเท่าเทียมกัน ห้าสิบ ห้าสิบ
はちにに
มันต้องเป็น แปดสิบยี่สิบ
いやきゅういちの間違いとちゃうんか。
ไม่สิมันต้องเป็น เก้าสิบต่อสิบ
お前何しに来た？
แกมาที่นี่ทำไมนะ
お前は執行部の人間やない。
แกไม่ใช่คนของโอมิแล้วนะ
ああ、
มีอะไรล่ะ
何や。
俺を覚えているだろう。
แกยังจำฉันได้หรือเปล่านะจำไม่ได้หรอก
知らん。
แกจัดฉากฉันมาห้าปีก่อน
お前にごねんまえはめられた堂島宗平の息子
ฉันคือลูกชายของโดจิมะโซเฮ
大悟だよ。
ไดโก ฉันบอกว่าฉันไม่รู้จักแกไง
知らんちゅうとるやろ。
เรื่องนี้นะไม่เกี่ยวกับการสาบานหรอกนะ
杯なんて関係ねえ。俺はお前に借りを返さなきゃならねえんだ。
แกกับฉันน่ะจะมีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอยู่นะ
雑魚なんぞ覚えてられるか。
ฉันจำขยะฮุกเคนไม่ได้หรอกนะ นอนอยู่ตรงนั้นแหละ
邪魔や。そこで寝とけ。
หลับไปสักพักเถอะ
どないする気や。
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
やれ。
จัดการเลย นี่แกทำอะไรนะ
何をする。
นี่มันหมายความว่าไงนะ
どういうことや。
นี่แกนะ
お前、
รู้ใช่ไหมว่าแกอยู่ที่ไหนอยู่นะ
ここどこだと思ってんだ。
何言うてまんねん。
ถามอะไรไร้สาระนะ
近江連合の本部だぞ。
ที่นี่คือสำนักงานใหญ่กลุ่มพันธมิตรโอมินะ
どないなことは分かっとりまん。
คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงนะ
わしらはクーデターを起こしに来とんのやから。
นี่นะ เรียกว่าการปฏิวัติ
なんだと。
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเลย
今、東上会さんにうちの親父と話させるわけにはいきませんねん。杯なんぞかわしてしも
ฉันไม่ยอมปล่อยให้ตาแกมันบอกว่าจะเป็นมิตรกับเคอโฮโจหรอกนะตอนนี้นะ ถ้าเขาบอกว่าจะเป็นพันธมิตรด้วยแล้วก็ แผนของฉันก็พังหมดนะสิ
わしの計画がパー。
お前の狙いは
นี่สินะสิ่งที่แกต้องการนะ
やはり戦争なのか。
แกต้องการสงครามหรือไงนะ ใช่แล้วละ
そうや、西と東の大戦争。
สงครามระหว่างตะวันออกและตะวันตก นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการนะ
それこそがわしの狙いや。
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ฉันต้องการนะ
それともう一つ。
ฉันใช่ไหมล่ะ
俺か。
その通り、
ใช่แล้วละ หัวของแกได้ไงล่ะ
あんたの首や。
คิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะ
悪いがその価値があるか試させてもらいますし。
ฉันว่าเราได้คำตอบแล้วนะ
泣かすぞおら。
いや、さすがでんな。
นี่มันสุดยอดจังเลยนะ ฉันคิดว่านายเก่งกว่าเมื่อคืนอีกนะ
昨日よりも迫力あるわ。
ฉันชอบอะไรที่มันท้าทาย
やっぱこれぐらい強ないと
มันสนุกกว่าการเอาชนะพวกกระจอกนั่นนะ
やりがいがないってもんでさ。何すらすんじゃおい。
ทำบ้าอะไรของแกวะ
お前の好きにはさせねえぜ。
ฉันไม่ยอมปล่อยให้แกดูถูกฉันหรอกนะ
俺との勝負が先だろうが。
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าเรามีเรื่องที่ต้องสะสางกันนะ
桐生さん、
คุณคิริว
悪いがこいつは俺がやる。
ผมจะจัดการเจ้านี่เอง คุณไปช่วยประธานโกดะเถอะ
あんたは強羅会長。
わかった。
เข้าใจแล้ว แกมีปัญญาจะทำมันหรือไงนะ
意外にやるやない。
ช่างมันเถอะ
まあいいやろ。
ถ้าแกอยากจะตายนักนะก็นะ
そないに死にたいんだ。
ฉันจะส่งแกไปลงนรกคนแรกเอง
先にやったやないかい、ボケ。待てや、桐生。泣かすぞおら。泣かすぞおら。
お前は。おらありゃ。
さん、逃がさねえぞ。
จะลุยแล้วนะ
桐生さん、息子の失態、
คุณคิริว นี่มันคือความบ้าบอของลูกฉันเองแหละ
あんたに助けていただくとは
และฉันต้องให้คุณมาช่วยจัดการให้
お詫びのしようがありまへん。
ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยละ เคอโฮโจหรือว่าโอมิมันก็ไม่สำคัญแล้วละ
東条も近江も関係ありません。
คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ
お気になさらず。
แข็งใจไว้ก่อนนะ
しっかりしろ。
桐生さん、
คุณคิริว
やっぱあの男
เจ้านั่นนะ มันแข็งแกร่งมากเลยละ
ただもんじゃねえ。
มันยังไม่จบหรอกนะ
勝負はまだついとらんやろが。
大悟、
ไดโก
お前は合田会長を連れて
นายพาประธานโกดะไปที่เคอโฮโจก่อนนะ
東城会へ行け。
ผมยังไม่ได้จบเรื่องกับเจ้านั่นเลยนะ
そいつとの蹴りは俺が。
今合田会長が
สถานการณ์ในตอนนี้นะ การร่วมสาบานของประธานโกดะกับเคอโฮโจเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะ
東城会と杯を交わす方が先決だ。それにお前は
นอกจากนี้
ここで死なすわけにはいかない。
เราจะมาเสียนายไปที่นี่ไม่ได้นะ
けどこのままじゃ。
แต่ถ้าผมปล่อยมันไว้แบบนี้แล้วก็ปล่อยให้ฉันพูดสิ
ここは俺の言う通りにしろ。
เข้าใจแล้ว
わかった。
ในที่สุดก็เหลือแค่เราสองคนสักที
やっと二人きりになれたの。
会長は
สถานการณ์ของประธานกับเคอโฮโจในตอนนี้นะ
東城会が預かる。この杯、
ฉันจะไม่ยอมให้อะไรมาขัดขวางการเป็นพันธมิตรได้หรอกนะ
絶対に邪魔はさせね
まあえ
ก็ได้ก็ได้
え。あんたを倒して奪い返しゃええだけの話や。
งั้นค่อยทำมันหลังจากที่ฆ่านายก็แล้วกันนะ
え。
คิดว่าทำได้ยังไงได้
やってみるか。
ああ。
แน่นอน โลกใบนี้นะ
本物の竜はどっちか。
มีมังกรได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น มาดูกันสิว่าใครจะเป็นของจริงนะ
決着つけようやないか。ここがあんたの墓場や。
นายจะต้องตายอยู่ที่นี่แหละ
まだ勝負は終わっとらんわ。
มันยังไม่จบหรอกนะ
俺は対等じゃねえ勝負は嫌いなんだ。
ฉันไม่เคยต่อสู้ในการต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรมแบบนี้หรอกนะ
なんやと。
อะไรนะ
お前は大悟とやり合った。
นายเพิ่งสู้กับไดโกมาใช่ไหมล่ะ
あいつは強い。
เขาก็แข็งแกร่งพอตัวเลยนะ
まともな状態じゃねえはずだ。
สภาพนายไม่พร้อมที่จะสู้เลย
どっちかが死ぬまで勝負は終わらへんわ。
มันยังไม่จบหรอก จนกว่าจะมีคนหมดลมหายใจนะ
くそが、
แม่งเอ้ย จะลืมซะละ
覚えとけ。
ฉันยังไม่หมดเรื่องกับแกหรอกนะ
勝負はまだ終わっとらんで。
จับคนที่อยู่ที่นี่ให้หมด
本部内の全員連行や。
ครับ คุณคิริวคาซุมะใช่ไหม
桐生一馬さんですね。
そうだ。
ใช่แล้วละ
府警四課の佐山薫です。
นักสืบไซยามะคาโอรุ จากสถานีตำรวจโอซาก้า
あなたを傷害の現行犯で逮捕します。
คุณถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกาย